ชาวโซเชียลเผยภาพอาหารที่คาดว่าแตงโมตั้งใจซื้อไปฝากเบิร์ดแฟนหนุ่ม ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่อยู่ในความสนใจของชาวโซเชียลแม้เวลาจะได้ผ่านมา2 เดือนกว่าแล้วแต่ก็ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไป สำหรับกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ ล่าสุดชาวโซเชียลมีการแบ่งปันภาพภาพหนึ่งหลังเกิดเหตุแตงโมตกน้ำซึ่งเป็นช่วงที่แก๊งบนเรือสปีดโบ๊ททั้ง 5 คนกลับเข้าฝั่งมาเพื่อแจ้งเหตุกับทางกู้ภัย ปรากฏว่ามีตาดีเห็นว่าในเรือลำนั้นมีพลาสติกที่เหมือนกับมีกับข้าวอยู่ในนั้นหลายอย่าง หลายคนคาดเดาว่าน่าจะเป็นของสาวแตงโมที่ซื้อกลับไปฝากเบิร์ดแฟนหนุ่มหรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางเจ้าของร้านอาหารได้เผยกับสื่อไว้ว่าแตงโมชมว่ากับข้าวร้านนี้อร่อยก็เลยมีการ โรตั้งกลับบ้านงานนี้ทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันสงสารแตงโมสุดๆที่ตั้งใจจะกลับบ้านไปทานอาหารอร่อยๆและอยู่กับคนที่รักแต่ กลับต้องมาจบชีวิตไปก่อนที่จะถึงบ้านพร้อมบอกอีกว่าสงสารทั้งคนสั่งและคนรอ นอกจากนี้ยังได้นำภาพที่แตงโมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารคนเดียวในขณะที่แก๊งบนเรือทั้ง5คนไม่อยู่ แล้วบอกว่าภาพนี้สาวแตงโมอาร์ตกำลังนั่งรออาหารที่สั่งกลับไปให้คนที่บ้านก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเรื่องกับข้าวบนเรือยังไม่เป็นที่ชัดเจนนักว่าเจ้าของคือใคร แล้วใช่อาหารของร้านนี้จริงหรือไม่คงต้องรอคำตอบที่ชัดเจนจากคนบนเรือหรือทางร้านอาหารดังกล่าวอีกครั้ง